สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมารีวิวชิโอะปังของบ่องชูกันนะครับ ตัวนี้เขามีทั้ง 3 สีเลยนะ 3 รสชาตินะครับ มาลองชิมกันดีกว่า อันนี้ก็เป็น โอ้โห น่ากินมากนะครับ นี่ น่ากินมาก แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า อร่อยนะครับ มาลอง original กันบ้าง หอมเนยมากครับ ตัวนี้นะ น่าจะช็อกโกแลตนะครับตัวนี้ โหมีไส้ช็อกโกแลตด้วยนะ นี่ครับ โดยรวมเนี่ยอร่อยมากนะครับ ชอบมากเลยก็ใครที่แบบอยากลองชิโอปังใหม่ๆนะ ก็ของบ่องชูเนี่ยเขาทำแบบหน้าตาหลากสีนะน่ากินมากเลยนะครับ ก็มีไส้เลยนะ ชอบมากๆ ก็ สำหรับใครที่ไปบ่องชูเนี่ยก็อย่าลืมลองกินกันนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ